Bass in your face.
ไปค่ะท่านผู้ชม ลุยลงเลกันวันนี้ ตามพี่เขาไปเลยกันค่ะ นี่ เออ เริ่มปล่อยอวนแล้วนะคะท่านผู้ชม สุกระจับหลัวอยู่ นี้นะคะ พี่เขาจะปล่อยไปที่ร่องน้ำตื้น แล้วก็ลงไปที่ร่องน้ำลึก แล้วเดี๋ยวก็วกกลับมาร่องน้ำตื้นอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวเรามาบรรจบกันที่ร่องน้ำลึกอีก โอ้โห แอบ พี่เขาสั่งให้ประสูรออยู่ตรงนี้ไม่ต้องตามไป <laughs> ให้คอยจับ หลัวไว้เนี่ย หน้าที่สำคัญเลยเนี่ยจับหลัวเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวรอพี่เขากลับมากันค่ะท่านผู้ชม มาอีกแล้วโอ้โหตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่ตับเต่าหรืออะไร อ๋อตับเต่า โอ้แต่ตัวอ้วนมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห นี่พี่เขาให้ดู เอ้ยโดดโดดดิ้นเนี่ยไม่กล้าจับแล้วโกงพี่เขาหลุด
ข้างหลังมันจะหลุด
หลุด <laughs> ตะกี้ทำของพี่เขาหลุดไปตัวเอง
โอ้โหมี
โอ้ยพี่ก็บอกหัวโค้งมีเดี๋ยวไปดูหัวโค้ง นี่ทำไปเรื่อยๆนะ เอ้ยมาแล้ว สองตัวสามตัว โอ้โห นี่ ระดับน้ำสูงมากออกมาสู่แล้วได้เยี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเห็นเฮ้อ โอ้ยมาเป็นพวง นั่นปลดไม่ทันเลย มาอีก
พายไปข้างหน้าเลย
นี่
สีขาวๆอ่ะ
เฮ้อ นี่มาแล้วเห็นไหม เป็นสายเลย อ่า นี่นี่นี่ยกให้ดู นี่นี่ตัวนี้ก็ติดแล้วนะ ส่วนพี่เขาอยู่ข้างหลังก็ปลดเพลินเลย ว้า อกประสูแล้วนะ เดี๋ยวน้าเขาจะพาขึ้นล่องน้ำตื้นไป ว้า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก ไปเดี๋ยวเราจะขยับไปที่ร่องน้ำตื้นกัน โอ้ วันนี้น้ำใสนะคะท่านผู้ชมน้ำเป็นสีเขียว นี่ สองตัว สามตัวนี่อีก มาไม่หยุด โอ้โหตับเต่าตัวนี้สวย อุ้ยสวยสวย นี่อีกตัวอ้วนมาก โอ้ประสูตรนี่ถ่ายไม่ถูกเลยนะ แหม นี่ ข้างหน้ามีอีกน้าเขาบอกให้ประสูตรเดินนำหน้าไปเลยติดเป็นพวง นี่ เดินไปเก๊กไป ลุ้นตามกันค่ะท่านผู้ชม โอ้โห ขึ้นกันมาที่ร่องน้ำตื้นเลยนะคะระดับเอวแล้วตะกี้ลงไปที่ ขึ้นปะทะหลัง <laughs> เล่นซะหลังแอ่นแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่อีกว้า นี่ในน้ำนี่นะ นี่ ฟ้าบขาวจั๊ว เราก็จะหาอยู่หากินกันแบบนี้นะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน คลื่นไม่แรงมากพอได้ เดินลันลา ใส่หลัวไว้นะคะปลาเขาจะได้สดอยู่ตลอด สายทะเลห้ามพลาดนะคะกดเข้ามาดูได้ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะคะท่านผู้ชม โอ้โหนี่นะคุณอาเขาบอกไม่ลึก <laughs> เริ่มถึง ตรงไหนลึกนะ เอาตรงนี้อยู่ระดับเกือบอกแล้วนะคะท่านผู้ชม คลื่นใต้น้ำแรงพอสมควร ตะกี้ไม่มีคลื่น ฮ่อ คลื่นมาแบบไม่รู้ตัวนะเป็นคลื่นใต้น้ำนะ ข้างบนไม่สูงแต่ข้างล่างแรงมากปะทะเอื้อ เอื้อ ประสุต้องชูกล้องแล้วนะท่านผู้ชม เอื้อ เอื้อ กล้องจะสะเทือนหน่อยนะ อ้อ รอตรงนี้ได้ไหมนะ อ๋อคืออวนน้าเขาติดต่อนะ น้าเขาเลยต้องตามไปเดี๋ยวป้าสุจะรออยู่ตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูท้ายอวนกันดีกว่า ตื้นๆขึ้นปะทะหลัง โอ้ เฮ้ย ถ้าไม่ชำนาญพื้นที่นี่ป้าสุไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าใต้น้ำเราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นร่องลึก ตรงไหนเป็นร่องตื้น เราเดินไปเราอาจจะตกร่องน้ำ ลึกก็ได้นะคะท่านผู้ชม นี่ป้าสุพยายามจะขึ้นร่องน้ำตื้นนะคะ เนี่ยไปที่ท้ายอวน รอนะเขา คือตามไปไม่ได้จริงๆนะคะ ขึ้นใต้น้ำแรง ความสูงของคนที่ลงอวนนี่ก็มีผลนะคะ และป้าสุไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพนะ นี่ อันนี้ก็เป็นท้ายอวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีปลาติดไหมท้ายอวน เห็นไหมพอป้าสุเดินขึ้นมาตรงร่องน้ำตื้นเนี่ยระดับเอวป้าสุแล้ว ตรงนี้เป็นเอวแล้วนะคะ นี่ ใต้น้ำเห็นมีปลานะคะ แล้วก็ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง นี่นะคะ ในการถ่ายทำคลิปของป้าสุก็จะลำบากสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม ก็คือถ้าไม่สามารถตามไปร่องน้ำลึกได้ป้าสุก็จะไม่ตามไปนะคะ ก็จะรอลุ้นอยู่ที่ร่องน้ำตื้น คือว่าถ้าเราไปนี่ก็เป็นภาระพี่เขานะ นี่ ตัวสวยมาก นี่เห็นไหมคะ ใส ใสมาก นี่ปลาสดๆเลยนะคะท่านผู้ชม สีสวยมากอ่ะ นี่ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะไปเอาอวนออกจากตอนะคะ มีตอไม้อยู่ใต้น้ำ ป้าสุก็จะรออยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ไม่น่ามีปลาเข้ามากเท่าไหร่ป้าสุก็จะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะเขาอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะกำลังปลด อวนออกจากตอไม้นะคะ และนี่นะคะก็จะเห็นพี่เขาไกลๆเห็นไหมคะ ถึงคอพี่เขาละ พี่เขาบอกให้ป้าสุยืนรออยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ถ้าป้าสุเดินไปตรงที่พี่เขาอะคือป้าสุตัวเตี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณคาง หรือไม่ก็ท่วมหัวป้าสุเลยนะคะ ตรงนั้น นี่เดี๋ยวป้าสุจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ โอ้ นะคะ พี่เขาสูงกว่าป้าสุนะคะ นี่ขนาดป้าสุยืนอยู่ร่องน้ำตื้นก็ยังอกนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ป้าสุยืนอยู่ที่ระดับอก ส่วนน้าเขานั่นกำลังจะไปปลดอวนออกจากตอไม้ใต้น้ำนะคะ เดี๋ยว กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะท่านผู้ชม เที่ยวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ปลานะคะ เพราะว่าอวนเราติดตอไม้ใต้น้ำ อาจจะมีติดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ได้ยังไม่คุ้มเหนื่อยนะคะ แต่เดี๋ยวพี่เขาจะลงรอบสองรอบสาม แต่เท่าที่ป้าสุเห็นตะกี้นี้จะเป็นปลาตับเต่านะโอ้ย โอ้ยคลื่นไม่แรง โอ้ย โอ้ย คลื่นลูกไม่โตแต่คลื่นใต้น้ำแรง วู้ อ่ะ พี่เขาสางอวนออกจากตออยู่นะคะ อันนี้ป้าสุก็ซูมให้ดูนะคะท่านผู้ชมกล้องอาจจะสะเทือนหน่อยนะคะเพราะป้าสุยืนปะทะคลื่นอยู่โอ้ย ที่เห็นข้างหลังพี่เขาเห็นไหมคะอันนั้นเป็นเกาะมันนะคะท่านผู้ชม โอ้ เที่ยวนี้อาจจะได้ปลาไม่กี่ตัว ขอกู้อวนก่อนอวนติดต่อไม้ และนี่นะคะพี่เขาก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะคะว่าไม่ค่อยได้ปลา <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะลงกันอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรอบเนี้ย ขอแก้ตัวใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม